สาธุนะครับระวางไว้บนผ้าบังสุกุลนะครับ ขอขอบพระคุณทั้ง12ท่านครับ ต่อไปเป็นชุดที่3ขอเชิญคุณแม่สมบูรณ์เจิดพิมาย คุณแม่แสงดาวชมพูทิพย์ คุณแม่ตุ่มแคชัยภูมิ คุณแม่หล่อนเจิดพิมาย คุณแม่ปิ่นเขตชมพู คุณหนูเจียมเขตชมพู คุณแม่แสงจันทร์คำกอง คุณวิลาวันชอบหาน คุณเปี่ยมเกตชมพู คุณบุญศรีเกตคำขวา คุณสำเนียงดวงมาลา คุณมงคลศิริวัฒน์ ขอเชิญครับ ครบนะครับยกซองปัจจัยสาธุนะครับระหว่างทับบนผ้าบังสุกุลนะครับ ขอขอบพระคุณทั้ง12ท่านครับ ต่อไปเป็นชุดที่4ขอเรียนเชิญคุณสุภาพศิริวัฒน์ คุณบุญโลมศิริวัฒน์ คุณแม่สุนันทา
เอาเจ้าเฝ้าเด้อพร้อมกันเด้อ